มีศีลในตัวเองด้วยวิธีปฏิบัติหรือเปล่าคะก่อนที่จะรู้ด้วยการอ่านการจำหรือเปล่าคะ
ครับ ครับนี่นี่ดีมากเอาเอาเอาประสบการณ์ตัวเองไม่ต้องไปแปลไทยเป็นไทยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ต้องไปอ่านมาแล้วมาแปลแล้วก็มาพูดบางทีก็พูดถูกพูดผิด
ค่ะ
ตัวเองนี่สูบบุหรี่มายี่สิบกว่าปีวันหนึ่งสามสี่ซองกินเหล้าทุกชนิดที่ขวางหน้า
ค่ะ อืมค่ะ
ศีลห้าไม่ให้ทำอะไรทำหมด
ค่ะ
แต่บังเอิญนิสัยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยรังแกใคร แล้วชอบช่วยคน
อ๋อค่ะ
แต่เรื่องเที่ยวเตะอะไรตามภาษาคนหนุ่มเราผ่านมาหมดแล้วนะไม่มีศีล
ไม่ใช่ตามภาษาคนหนุ่มอย่างเดียวตามภาษาคนที่ เอ่อสำเร็จทางโลกเยอะมากคือเรื่องปัจจัยนี่เหลือเฟือที่จะ อาหารมื้อละกี่แสนก็จ่ายได้
เราเราถูกสอนเราถูกสอนให้เป็นอย่างนั้น
ทุกอย่าง นะคะ
เมื่อหาเงินแล้วก็เอาเงินนี่มาเสพสุขมาซื้อความสะดวกสบายเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็เดินตาม ที่เราถูกสอนมา
ค่ะ
ทีนี้วินาทีเราปฏิบัติแล้วเนี่ยสองสามชั่วโมงที่มันเกิดอาการระเบิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เราสูบบุหรี่ไม่ได้มันเหม็นทันทีเลย
ทั้งที่ฐานเดิมของท่านพระครูไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนเท่าที่ฟัง
ไม่เคยไม่มีพื้นฐานเลย
ค่ะ
เเราเราเราเกิดมาเราก็นับถือศาสนาพุทธโดยทะเบียนบ้าน
ค่ะ
แล้วเราก็สร้างวัดสร้างวามามากพอสมควรเพราะอยากเป็นผู้แทนอยากอยากมีหน้ามีตาเราไม่เข้าใจพุทธศาสนาเราทำอะไรมีอามิสตลอดใช่ไหมฮะแต่วินาทีหลังจากเราปฏิบัติจิตมันจิตมันพลิกเมื่อปึ๊บขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความเคยชินก่อนหน้าที่จะนั่งคืนนั้นจากเที่ยงคืนถึงตีสามนะ
ค่ะ
บุหรี่ยังอยู่ในกระเป๋า
อืมค่ะ
ยังโกหกลูกค้ามา
ค่ะ
ไม่มีศีล
ค่ะ
พอปฏิบัติปึ้งมันอาการที่มันมันมันเกิดอาการระเบิดแล้วก็มันสว่างไปหมดเนี่ยใช่ไหมพอลืมตาขึ้นมาก็สว่างหลับตาก็สว่างก็เดินไปดื่มน้ำไอ้อนุสัยเดิมแล้วก็ควักบุหรี่มาสูบนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีพยายามเลิกอยู่ สามสี่ ครั้งเลิกไม่สำเร็จ
อืมค่ะ
เพราะอะไรอ่ะมันสู้ความอยากไม่ได้ วินาทีนั้นมันเหม็นมันสูบไม่ได้มันก็ทิ้งเห็นไหมฮะมันเป็นศีลเองโดยไม่ต้องถือศีล
นั่นสิคะ
มันเป็นศีลเองเราก็เลยเราก็เลยเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าและเราไม่แปล ตัวหนังสือผิดนะ
ค่ะ
อย่าไปเข้าใจว่าโจรโจร บังเอิญสมมติว่ามีโจรคนหนึ่งอาชีพท่านเป็นโจร
ค่ะ
วันหนึ่งต้องปล้นต้องฆ่าหนึ่งคน
ค่ะ
วันดีวันดีเกิดเดินเข้ามาบอกว่าวันนี้เบื่อมากเลย เออไม่รู้จักศาสนาพุทธเลย
ค่ะ
นะอยากเริ่มต้นยังไงบอกหน่อย
ค่ะ
นะไม่ใช่เธอต้องมีศีลนะเธอต้องมีเมตตานะโจรพูดจนตายเขาก็ไม่มี
อืมค่ะ
นั่งสมาธิ
อ่ะวิธีนี้แหละ
นี่หลายวิธี
นั่งสมาธิ
มีหลายวิธีสมาธิในพุทธศาสนามีเยอะมากส่วนวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ เป็นทางเลือกหนึ่ง
อ่าเราเรียกว่าอายตนะวิปัสสนากรรมฐานหรือจะเรียกภาษาทั่วๆไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปเรียกสมาธิหมุนไปเรียกเบี่ยงอะไรมีคนแย้งว่าในพระไตรปิฎกก็ไม่มีจริงๆแล้วคำว่าพุทโธยุบหนอพองหนอหรือว่าอะไรเนี่ยในพระไตรปิฎกไม่มี
ค่ะ ไม่มีเหมือนกัน
ใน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 กรรมฐานสี่สิบไม่ได้มี
อ๋อค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันจำง่ายเฉยๆนะเอาเป็นว่านี่ถ้าจะเรียกว่านี่คือ อายตนะวิปัสสนากรรมฐานเราพิจารณาอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วก็อายตนะภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะอันนี้คือรายละเอียดถ้าถ้าต้องการดูแล้วก็มีซีดีมีมีมีหนังสือไปอ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่ว่าบังเอิญตัวเองผ่านมาแล้วสิบเก้าปีอยู่ตรงนี้เนี่ยคนหลายพันเป็นหมื่นๆผ่านมาแล้วเนี่ยมันเกิดมรรคผลจริงๆแล้วมันเร็วมากมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เปลี่ยนได้เลยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะแต่เท่าที่สัมสัมภาษณ์ท่านที่ปฏิบัติมานะคะรวมทั้งตัวเองด้วยเหมือนกับจุดหนึ่งนะคะที่เปิดประเด็นทางจิตข้างในว่าเหมือนค้นหาอะไรบางอย่างมานานมาเนิ่นนานนะคะจนกระทั่งว่าอ๋อนี่แหละที่เรา เราอยาก หาวิธีนี้แหละแต่เราไม่ทราบจะไปหาวิธีไหนนะคะจนกระทั่งมาได้รู้จักกับท่านพระมหาศรีไพรนะคะพอได้มาปุ๊บสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่า อืมทำไมเราไม่ต้องบังคับจิตเลยจิตครั้งแรกที่เชื่อเชื่อโดยไม่สงสัยก็ไม่ทราบว่าแต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันบางท่านที่เข้ามานะคะก็บอกว่าสงสัยอยากรู้อ้าวเราไม่ว่ากันใช่ไหมคะอ่ะข้อที่สองบางท่านบอกว่าอยากโรคหายนะคะมีสองประเด็นละอ่ะประเด็นที่สามของตัวเองละไม่มีโรคอะไรเลยทางโลกก็ไม่ได้ห่วงอะไรเลยนะไม่ไม่ไม่มีครอบครัวคือไม่ห่วงแต่ปรากฏว่ามาปุ๊บเกิดความศรัทธาว่าอยากจะช่วยคนอื่นพ้นทุกข์อย่างที่พ่อครูท่านได้พูดไว้แต่ขณะเดียวกันนะคะเข้ามาสัมผัสอีกละถามคนอื่นและตัวเองว่าเข้ามาแล้วได้อะไรนะคะจุดที่ได้อะไรเราจริงๆแล้วเราเป็นผู้ให้แต่จริงๆขณะเดียวกันทุกคนก็อยากจะได้รับว่าแม่อยากจะพ้นทุกข์นั่นคือความอยากอยากพ้นทุกข์นะคะตอนนี้จุดที่อยากพ้นทุกข์ปุ๊บเนี่ยเรามาปฏิบัติเราค่อยๆสะสมแต่ละครั้งแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ย บางคนไม่เหมือนกันเลยนะคะไม่เหมือนกันจริงๆฉะนั้นดวงจิตแต่ละดวงเนี่ยเกิดมาในอดีตชาติมาถึงปัจจุบันเนี่ยแสดงออกต่างกันรู้ได้ก็รู้ได้ไม่เท่ากันนะคะรู้ลึกรู้ตื้นเหมือนพระพุทธองค์สอนว่าบัวมีสี่เหล่านะคะแต่ขณะเดียวกันเราไม่ไม่ต้องแยกเราเรามาเห็นโรงละครโรงใหญ่นะคะซึ่งอยู่ที่พนัสนิคมหนึ่งที่แล้วก็ที่พลานข่อยเห็นด้วยตัวเองจริงๆแล้วนะคะน้ำหวานที่ตั้งอยู่ข้างหน้าน้ำผึ้งที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราไม่ชิมชะไหนเลยจะรู้ว่าหวานเราไม่สัมผัสเขาเลยเราจะรู้ได้ไงว่าร้อนหรือเย็นฉะนั้นจุดที่พระครูเปิดประเด็นตรงนี้เป็นจุดที่เราทราบเลยว่าถ้าอยากทราบอยากสงสัยไม่มีใครว่านะคะอย่าเพิ่งเอ่อเอาจุดสงสัยเป็นประเด็นโจมตีหรือว่าว่ากันว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นเหมือนเข้าทรงหรือเปล่ามีหลายท่านนะคะโวกเวกโวยวายเสียงดังแม้รบกวนฉันสมาธิฉันเหลือเกินแต่แปลกนะคะ สมาธิบางท่านหลายๆท่านละกันนะคะมีได้เพราะเสียงนะคะมีได้เพราะจิตเข้าไปถึงเขาเรียกว่าถึงในจิตจริงๆรู้ทางหูรู้ทางใจตอนนี้จะให้พระครูพูดต่อว่าหลายๆท่านบอกว่าการเข้าทรงคล้ายๆกันเพราะว่าบางคนมีการสั่นบางคนมีการย้อนไปว่าพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เรามาดูว่าท่านพระครูจะมีตรงนี้บอกให้ท่านทราบได้ยังไงว่าแตกต่างหรือมีจุดที่ล้วงลึกเข้าไปถึงจิตข้างในได้อย่างไรนะคะค่ะ
ครับก็เรื่องเข้าทรงนี้ถ้าถามตัวเองว่ามีไหมมันมี
ค่ะ
เข้าทรงหมายถึงว่าเราจะเข้าใจว่า จิตภายนอก
ค่ะ
หรือทรงอื่นเขาเอาอาศัยร่างเราเนี่ยมามามาทรงในร่างเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วส่วนมากที่เกิดเกิดอาการกันอยู่เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือมันไม่ใช่ของจริงนะ
อ๋อค่ะ
บางทีก็เป็นอุปทานของจิตหรือว่า เป็นการแสดงก็แล้วแต่แต่ถามว่ามีไหมตัวเองรู้ว่ามันมี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าเข้าทรงมันมีประโยชน์ไหมสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมแล้วนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
ค่ะ
ร่างกายนี่เป็นของเราเราคือจิตเป็นนายร่างกายเป็นบ่าวจิตเนี่ยเป็นเจ้าของร่างนี้อย่าให้คนอื่นเขามาใช้ร่างเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราฝึกเราเองอยากแข็งแรงเหมือนเราอยากแข็งแรงเนี่ยเราเป็นนักกีฬาทีมชาติเราต้องออกไปวิ่ง
ทำเองวิ่งเอง
พอวิ่งเองเราแข็งแรงอู้เราอยากเอาเอาเอาร่างกายแข็งแรงแบ่งให้คนที่เรารักได้ไหมมันไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นของใครของมันกรรมใครกรรมมันบุญใครบุญมัน
ค่ะ ค่ะ
ใช้แทนกันไม่ได้ในทางโลกเนี่ยคนที่เรารักไปสร้างหนี้สินไว้เนี่ยเราไปจ่ายหนี้แทนกันได้แต่หนี้เวรหนี้กรรมเนี่ยมันมันไม่ได้ เรื่องนี้เนี่ยบางคนว่าเอ๊ะศาสนาพุทธเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเออพอได้แล้วก็หนีไปอยู่ในป่าวางทั้งหมดแล้วไม่สนใจคนอื่น เออมันไม่ใช่เห็นแก่ตัวเป็นเรื่องเฉพาะตัวเรื่องเจียมเนื้อเจียมตัวเราไม่กล้าฝืนกฎแห่งกรรมนะใครทำคนนั้นก็ได้นะรักกันแค่ไหนก็แบ่งปันไม่ได้เรื่องเรื่องสภาวะธรรมตรงนี้และทีนี้เมื่อกี้บอกที่แสดงออกมาไม่เหมือนกันแนวที่มันทำอยู่เนี่ยมันแสดงออกมันไม่ใช่เข้าทรงภาษาอังกฤษบอก
ค่ะ ค่ะ
inside out คือข้างในจิตนั่นแสดงออกมาทางกายภาพและหนึ่งร้อยคนต้องไม่เหมือนกันหนึ่งร้อยคนนานาจิตตังธรรมชาติของแต่ละดวงจิตต้องไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นแหละนี่คือธรรมะ ไอ้ที่ไปฝึกบังคับให้มันเหมือนกันเหมือนหุ่นยนต์หมดเลยนั่นคืออุดมการณ์นั่นคือลัทธิ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เชื่อมั่นอย่างนั้นฝึกมาอย่างนั้นก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาทำได้เหมือนกันแต่บังเอิญเนี่ยจริตของแต่ละคนบารมีของแต่ละคนสร้างมามันไม่เหมือนกันบางทีก็ไปฝืนจิตนะฮะธรรมชาติของจิตเนี่ยต้องเปิดปล่อยให้เขาแสดงศักยภาพของเขา
ค่ะ
แสดงให้จิตเดิมเราฝึกมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างว่า ยกตัวอย่างทางโลกว่าถ้าจิตเราเนี่ยเขาจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ยต้องให้เขามาต่อโทไม่ใช่ไปเรียนอนุบาลใหม่ จิตที่จบโทมาแล้วต้องมาต่อเอกทีนี้ใครจะรู้ล่ะคนไหนจบอะไรเนี่ยนะจิตของตัวเองจะรู้
อ๋อค่ะ
ที่นี่มีแต่สอนวิธีเข้าไปในจิต
คือมาตรวัดไม่มีเพราะว่าปริญญาโทเอกทางธรรมไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ฉะนั้นจิตของท่านเท่านั้นที่จะทราบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราพูดแต่เรื่องเรื่องเจ้าเขาทรงตอนนี้ก็มีบางท่านที่ดูอาการสำรวมคือไม่เป็นเลยไม่มีอาการว่าเหมือนเจ้าเข้าทรงนะคะก็จะเจริญสติบ้างแต่บางครั้งที่ที่เห็นน่ะนะคะจะมีแบบวิ่งเข้าป่าหรือว่าเอ่อมีกิริยาที่เอ่อต้องขึ้นไป
ครับ ครับ
บนพระพุทธรูปนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาหรือว่ามีหลายๆท่านที่เข้ามามีทั้งคนธรรมดาสามัญทั่วไป
ครับครับ ครับ
กับมีพระนะคะพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแล้วก็มีแม่ชีแล้วก็เท่าที่ทราบมามีนายแพทย์
ครับ ครับ
แล้วก็มีท่านผู้พิพากษาแล้วก็ท่านปลัดแล้วก็อีกหลากหลายรวมทั้งเด็กตัวน้อยๆสามขวบสี่ขวบก็ได้จนกระทั่งอายุเก้าสิบกว่าก็ได้อันนี้คือหลากหลายจนหลายๆท่านคืองงว่าปฏิบัติด้วยหลายๆวิธีที่ได้ยินมาเนี่ย
ครับ ครับ
เด็กตัวน้อยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าการกำหนดจิตที่ให้กำหนดจิตว่าพุทโธหรือค่อยๆก้าวค่อยๆย่างเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก แต่ตรงนี้เรามาดูจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือ ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ
ใช่ครับ
นะคะตอนนี้อยากให้พ่อครูพูดนิดนึงว่าเพราะอะไรยังไงคะ
ครับ ถ้าเริ่มต้นปุ๊บนี่แล้วเราจะเอาความเคยชินเราเนี่ยมามอง
ค่ะ ค่ะ
เปิดจิตให้ว่างให้เป็นกลางๆแล้วก็มาดูเหมือนเราบอกเราชิมก๋วยเตี๋ยวชิมน้ำน้ำอะไรดูเนี่ยชิมดูก่อน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเข้าไปในจิตแล้วเนี่ยทุกจริต ซึ่งเป็นจิตเดิมเนี่ยสามารถปฏิบัติได้หมดเพราะว่าที่นี่ไม่มีข้อบังคับแม้แต่หนึ่งข้อว่าต้องให้ซ้ายหันขวาหันหรืออะไรเนี่ย
อืม
เอ่อเหมือนหุ่นยนต์